Matichon Podcast.
Matichon Podcast คนตกสีที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เมื่อคนเจนใหม่หันขวา โดยกล้าสมุทวณิช จากที่ได้สัมผัสกับตัว และจากที่เริ่มเห็นการกล่าวถึงในสื่อ ก็พบข้อสังเกตในแนวทางที่ว่า เด็กเยาวชนและคนรุ่นใหม่ ในที่นี้หมายถึงปลายเจนซี ถึงอัลฟา ส่วนกลุ่มเบต้านั้น ตอนนี้คงเริ่มหัดกินอาหารอ่อนเสริมนม หันขวากันมากขึ้น ตอนแรกก็คิดว่าอาจเป็นอุปทานของตัวเอง หรือเป็นเรื่องของกฎแห่งความสนใจ ที่ทำให้พอเราเอาใจไปจับกับเรื่องใดแล้ว เราก็จะได้เห็นเรื่องนั้นชัดเจนขึ้น เห็นกรณีตัวอย่างมากขึ้น เช่น ใครที่สนใจจะซื้อรถรุ่นใดยี่ห้อใด หรือแม้แต่สีใด ก็จะเห็นแต่รถรุ่นนั้นยี่ห้อนั้น รวมถึงสีที่เล็งไว้นั้นเต็มท้องถนน แบบขับมาห้าคันต้องเจอสักสามคันอย่างนั้นแหละ เมื่อหาข้อมูลจะมาเขียนคอลัมน์นี้ ก็ได้พบว่ามีหลายครั้งหลายคนตั้งข้อสังเกตไว้ตรงกัน อย่างล่าสุดก็เช่นบทความในคอลัมน์กาแฟดำของคุณสุทธิชัยหยุ่น ในมติชนสุดสัปดาห์ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นเรื่องจริงหรือที่ว่าเด็กรุ่นใหม่หันขวามากขึ้น และเร็วๆนี้ก็มีการเปิดเผยผลการวิจัยของคุณฉัตรคำแสง ผู้อำนวยการสำนักพิมพ์ วันโอวันพับ ที่ลงพื้นที่สำรวจทัศนคติของเยาวชนไทย อายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี เกี่ยวกับความคิดความเชื่อต่อคุณค่าในทางการเมืองและสังคม ข้อสังเกตจากทั้งสองท่านออกมาตรงกัน โดยมีที่แตกต่างกันบ้างในรายละเอียด จุดที่ตรงกันคือ ข้อสรุปที่ว่า เยาวชนและคนรุ่นใหม่นั้นหันขวาจริง แต่ก็แตกต่างจากขวาเก่า แบบที่เราเคยชินกันว่าเป็นพวกเชียร์ลุง และยึดมั่นในสถาบันและศาสนาศีลธรรม แต่เป็นเด็กขวาแบบเนิร์ดสายดิจิทัลที่สร้างมีมเชียร์ขวาแบบฮาๆ แต่เนื้อหาแอบแฝงความรุนแรงในระดับที่น่ากลัว นอกจากนี้คนรุ่นใหม่ยังมีสำนึกในความรักชาติมากขึ้น กล่าวคือคนรุ่นใหม่มีความภูมิใจในความเป็นชาติสูง เริ่มมองว่าตนเองเป็นคนไทยมากกว่าพลเมืองโลก และมีความคิดว่าชาติไทยเหนือกว่าชาติอื่น และให้ความสำคัญกับการปกป้องดินแดนของชาติมากขึ้น รวมถึงมุมมองที่เห็นว่าประเทศไทยนั้นเป็นพี่ใหญ่ของอาเซียน ซึ่งส่งผลต่อมุมมองความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชา ที่กำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบันอย่างมาก สำหรับการเมืองระดับโลก ก็มีแนวโน้มจะเชียร์ไปฝั่งขวา ชอบอิสราเอล เชียร์ทรัมป์ แต่หมั่นไส้จีน ส่วนการเมืองนั้นก็กลับไปสู่การให้ความสนใจแต่การเมืองในระบบ ในเชิงสถาบันการเมือง โดยปฏิเสธบทบาทของฝ่ายค้านและองค์กรพัฒนาเอกชน หรือ เอ็น จี โอ ซึ่งคุณฉัตรเชื่อว่า มาจากการที่เยาวชนรู้สึกว่าความคิดและการกระทำของตน มีผลต่อการเมืองได้น้อย และติดตามข่าวสารการเมืองน้อยลง รวมถึงลดความเชื่อมั่นว่าการเมืองในระบบจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ในเรื่องความรักชาติของคนรุ่นใหม่นี้ เป็นจุดที่ทั้งสองท่านมีมุมมองที่แตกต่าง กล่าวคือจากการวิจัยของคุณฉัตร ชาตินิยมที่เพิ่มขึ้นของคนรุ่นใหม่ เป็นการให้น้ำหนักกับแนวคิดที่ว่าชาติคือพระมหากษัตริย์และวัฒนธรรมกันมากขึ้น แต่จากข้อสังเกตของคุณสุทธิชัย และตรงกับประสบการณ์ส่วนตัวของผม คือชาตินิยมแบบขวาไทย รุ่นใหม่นั้น ไม่นับถือพระและสถาบันทางศาสนา แต่จะมีความภูมิใจในความเป็นไทยในมิติของสัญชาตินิยมและวัฒนธรรม นอกจากนี้การวิจัยของคุณฉัตรยังพบว่าคนรุ่นใหม่ยังมีแนวโน้มจะให้ความสำคัญกับความหลากหลายและความเสมอภาคลดลง โดยเฉพาะความเสมอภาคทางเพศหรือ gender equality และความหลากหลายทางอัตลักษณ์หรือ identity diversity และปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในเยาวชนทุกกลุ่มเพศ ไม่ใช่แค่ในกลุ่มผู้ชาย แต่รวมถึงผู้หญิงและ แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วย สำหรับผมที่มีงานหลักอย่างหนึ่งคือเป็นนักเขียน Light Novel หรือนวนิยายรูปแบบใหม่ จึงต้องสนใจและติดตามสื่อร่วมสมัย ทั้งภาพยนตร์ เกม การ์ตูนแอนิเมชัน และนิยายวัยรุ่น รวมถึงอยู่ในสังคมออนไลน์ของผู้สนใจสื่อร่วมสมัย ซึ่งเอาจริงๆ มันก็สอดคล้องกับความชื่นชอบส่วนตัวด้วย ก็ขอนำเสนอมุมมองที่อธิบายถึงสาเหตุการหันขวาของคนรุ่นใหม่ จากสมมติฐานส่วนตัว การที่คนรุ่นใหม่แสดงออกถึงแนวคิดชาตินิยมอย่างเปิดเผย และลดทอนไปจนด้อยค่าความสำคัญของความหลากหลาย ซึ่งถูกมองว่าเป็นคุณค่าสากลนั้น ไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในความว่างเปล่า แต่เป็นการสะสมมาจากระบบนิเวศของความเกลียดชังที่ขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ และปฏิกิริยาโต้กลับค่านิยมเสรี ที่ถูกยัดเยียดคูณเข้ากับสังคมออนไลน์ที่เสริมพลังด้วยกลไกอัลกอริทึมอันซับซ้อน แนวคิดชาติไทยเหนือกว่าชาติอื่นของคนรุ่นใหม่ไม่ได้ก่อตัวขึ้นจากตำราเรียนหรือการสั่งสอนแบบยัดเยียดโดยวิธีโฆษณาชวนเชื่อเหมือนในยุคสงครามเย็น แต่มาจากการฟูมฟักหล่อเลี้ยงโดยการแพร่กระจายของเนื้อหาที่มุ่งสร้างความเกลียดชังต่อประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะกัมพูชาเรื่องนี้เคยเขียนคอลัมน์ตอนหนึ่งกล่าวถึงไปแล้ว แต่ขอสรุปอีกทีได้ว่าต้นเรื่องนั้นอาจจะมาจากการเริ่มของฝ่ายกัมพูชาในการเคลมสิ่งที่แม้จะเป็นวัฒนธรรมร่วมของภูมิภาค แต่ก็ได้เติบโตจนกลายเป็นที่รู้จักในระดับโลกในฐานะของวัฒนธรรมไทย เช่นการรำไทย อาหารไทย เครื่องแต่งกายแบบไทย ว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมกัมพูชา ไปจนถึงมวยไทย ที่ถูกเอาไปเคลมในชื่อของกุนขแมร์ และเมื่อฝ่ายหนึ่งเริ่มต้น อีกฝ่ายก็โต้ตอบด้วยการผลิตซ้ำ เรื่องราวความน่าขบขันในการเคลมวัฒนธรรมไทยที่ว่ารวมถึงการสร้างภาพลักษณ์อันน่าขบขันและดูแคลนชาวกัมพูชา ประกอบกับเนื้อหาส่งเสริมความภูมิใจ ฮึกเหิม ต่อด้วยคอนเทนต์ในแนว เมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนา ฝรั่งจีนญี่ปุ่นชาติไหนมา ก็ต้องประทับใจในความดีวิเศษของคนไทย ประเทศไทย จนสาปส่งประเทศเพื่อนบ้านที่เคยให้ประสบการณ์ที่ไม่ดี เบื้องหลังต้นทางจากทั้งสองฝ่ายอาจจะเกิดจากปฏิบัติการทางจิตวิทยาหรือ ไอ โอ ที่หวังผลทางการเมืองหรือความมั่นคง ไปจนถึงกลุ่มทุนสีเทาที่ต้องการสร้างความขัดแย้ง เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตน ทว่าปัจจัยที่เป็นตัวเร่งคือการเติบโตของอินฟลูเอนเซอร์สายสร้างความเกลียดชัง ซึ่งเป็นกลุ่มผู้สร้างคอนเทนต์นิรนามหรืออิสระที่เห็นโอกาสว่าเนื้อหาแนวชาตินิยมสุดโต่งสามารถสร้างรายได้และยอดการมีส่วนร่วมได้อย่างมหาศาล พวกเขาจึงกลายเป็นแนวร่วมธรรมชาติที่ช่วยขยายความเกลียดชังโดยไม่จำเป็นต้องมีใครมาจ่ายงาน การทำงานแบบแนวร่วมธรรมชาติของอินฟลูสายสร้างความเกลียดชังนี้ ยังเป็นคำตอบของข้อสังเกตที่ว่าคนรุ่นใหม่กลับมีแนวโน้มจะให้ความสำคัญกับความหลากหลายและความเสมอภาคลดลงด้วย เพราะในอีกฟากของโลกวัฒนธรรมร่วมสมัย สมรภูมิทางความคิดเกี่ยวกับความหลากหลายก็กำลังสร้างผลกระทบในทิศทางเดียวกันจนกลายเป็นจุดชนวนปฏิกิริยาต่อต้าน Backlash ต่อแนวคิด Woke หรือ ดี อี ไอ Diversity Equality and Inclusion ที่ถูกนำเสนออย่างล้มเหลวในสื่อบันเทิง แม้เจตนารมณ์ของการตื่นรู้เพื่อท้าทายค่านิยมดั้งเดิมและสร้างความเท่าเทียมจะเป็นคุณค่าที่ดีและสอดคล้องต่อคุณค่าในระบอบประชาธิปไตย แต่เพราะความพยายามสร้างค่านิยมใหม่ที่ยัดเยียดขาดความแนบเนียนและมักจะมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมร่วมสมัยอย่างภาพยนตร์ ซีรีส์ และวิดีโอเกมที่มีชั้นเชิงในการนำเสนอต่ำ แต่ก็ได้สร้างความเหนื่อยหน่ายให้กับผู้บริโภค กรณีความล้มเหลวของเกม Dragon Age The Veilguard ที่นำเสนอความหลากหลายทางเพศแบบสิ้นคิด ด้วยการให้ตัวละครประกาศโพงอัตลักษณ์ทางเพศของตนขึ้นมาว่าตัวเองเป็น Non-Binary แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย หรือภาพยนตร์เรื่อง Snow White ฉบับคนแสดงที่เอานิทานและการ์ตูนระดับขึ้นหิ้งมาตีความใหม่อย่างยับเยิน ทั้งตัวผลงานต้นฉบับและรายได้กับผลตอบรับของผลงานดัดแปลง เมื่อความหลากหลายถูกยัดเยียดแบบไร้ศิลปะและคุณภาพ อุดมการณ์เกี่ยวกับความหลากหลายและความเท่าเทียมที่เป็นเบื้องหลัง จึงถูกทำให้กลายเป็นจำเลยของความล้มเหลวโดยเริ่มมองว่าการสอดแทรกประเด็นเหล่านี้ลงไปในสื่อบันเทิงเป็นเรื่องน่ารำคาญ และทำลายความสนุกของสื่อที่พวกเขารักหรือตั้งตารอนำไปสู่ความเกลียดชัง เหยียดหยามสื่อที่พยายามใส่ประเด็นความหลากหลายเข้าไปอย่างไม่เลือกหน้า หรือไม่สนใจว่าการนำเสนอนั้นจะมีคุณภาพหรือเป็นธรรมชาติหรือไม่ เกิดเป็นกลุ่มเกมเมอร์และคอหนังขวาจัด ที่คอยจับผิดว่าภาพยนตร์ซีรีส์ หรือเกมที่กำลังออกมาให้ดูให้เล่นกันนั้น โวกหรือไม่ เพื่อจะได้ไปโห่ฮา ถมถุย หรือกระทืบให้จมดินไม่ต้องผุดต้องเกิด และเช่นเดียวกันกับการปลูกสร้างความเกลียดชังระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน และแนวคิดภูมิใจในความเป็นชาติอย่างอวดเขื่อง กระแสเกมเมอร์และคอหนัง ขวาจัด และคอนเทนต์แนวจับเอาภาพยนตร์ซีรีส์หรือเกมสักเรื่อง แล้วทำคอนเทนต์ด่าว่ามัน woke อย่างไร ดี อี ไอ แบบไหนนั้น เป็นทางลัดอีกช่องทางหนึ่งในการปั้นช่องหรือเพจ ความสำเร็จของเพจบางเพจ ที่จากเดิมมียอดผู้ชมหลักร้อยเฉียดพัน ไปสู่หลักล้าน และมีผู้ติดตามหลักหมื่นในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่ทำคอนเทนต์วิดีโอด่าซีรีส์ woke ยังแสบสันสะใจ กลายเป็นต้นฉบับให้คนอยากปั้นช่องให้โต หรือฟื้นฟูช่องที่ยังไม่เกิด อยากจะใช้เป็นเยี่ยงอย่าง ทั้งหมดนี้จึงทำให้เกิดความเติบโตแบบทวีคูณของเนื้อหาทั้งแนวยกก้นไทยไปเหยียบเพื่อนบ้าน และแนวหลอน woke และ ดี อี ไอ ก็ยิ่งทำให้เกิดสภาวะของเสียงสะท้อนกลับไปมาแบบ Echo Chamber ที่ดังขึ้นทุกที และยิ่งพอคนเห็นว่าเสียงแบบนั้นมันดัง ก็ยิ่งตะเบงเสียงแห่งความเกลียดชัง คลั่งชาติ ไปจนถึงเหยียดเพศ เหยียดผิว ซึ่งส่งผลต่อความคิด ความเชื่อของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้หันขวาไปเป็นขวาใหม่ ที่แม้จะแตกต่างในรายละเอียด แต่ก็รับเอาแก่นแกนสาระแบบชาตินิยมและอนุรักษ์นิยมจากขวาเดิมมาได้ การหันขวาของเยาวชนและคนรุ่นใหม่ จึงเกิดจากเหตุธรรมชาติ ที่แม้จริงอยู่ที่ในระยะหลังความพยายามของขวาเก่า จะพยายามโหมสร้างโฆษณาชวนเชื่อ และการหล่อหลอมขัดเกลา ผ่านระบบการศึกษา เพื่อหวังปลูกสร้างคุณค่าที่พวกเขาเคยได้ทำสำเร็จมาแล้วกับคนในรุ่น X ผู้เติบโตมาในยุคสงครามเย็น ซึ่งเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายไปเป็นสลิ่มเฟสแรก หรือมวลชนผู้มีความเชื่อแบบจารีตนิยม และอนุรักษ์นิยม ที่มีบทบาทในการเป็นปฏิปักษ์ต่อประชาธิปไตย ในความขัดแย้งทางการเมืองช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนบทบาทของขวาใหม่ ที่แม้จะไม่ได้ถูกปลูกสร้าง หล่อหลอมมาจากกลไกแบบเดียวกัน แต่เป็นผลของพัฒนาการทางสังคมที่บิดเบี้ยว และเทคโนโลยีที่คาดไม่ถึง ก็ไปน้อมรับอุดมการณ์ที่สอดคล้องกับขวาเดิมมานั้น จะส่งผลต่อภูมิทัศน์ทางสังคม และการเมืองของไทยอย่างไรนั้น อาจจะได้เห็นกันในราว ห้าถึงสิบ ปีนี้
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ